สวัสดีครับพี่น้องชาวโลกออนไลน์ และโลกปัจจุบันสวัสดีครับผม มื้อนี้ผมสิมาถ่ายคลิป เรื่องพิสูจน์ ก่อนสิ้นใจว่าถ้าได้ฟังธรรมะเปิดธรรมะแล้ว เปิดธรรมะเสร็จแล้ว ตก่อนจะสิ้นใจเปิดธรรมะฟังนะครับผม เปิดธรรมเปิดธรรมะให้ฟัง แล้วสิเป็นจั่งใดครับผมเบิ่งในคลิปหลวงพ่อคึกฤทธิ์วัดนาป่าพงครับผม ผมเบิ่งคลิปเล่าแล้วก็มีคนพิสูจน์หลายคนอยู่ ว่าก่อนจะสิ้นใจหรือสิ้นใจไปแล้วก็ตาม เปิดธรรมะให้ฟังครับผม แล้วร่างกายสิบ่แข็งคือคือ คือคนที่บ่ได้ฟัง หรือสัตว์ใดหรือ ผู้ใดที่เสียชีวิตแล้วบ่ได้ฟังธรรมะ ร่างกายจะแข็ง บวม แบบว่าที่เฮาเคยเห็นแหละครับผม แต่มื้อนี้ครับผม เมื่อคืนนี่ครับ นี่ครับผม ครับ อันนี้คือหมา ตัวที่หัวซุปกระป๋องในคลิปนะครับผม ในคลิปที่ผมสร้างไว้คลิปแรกๆหัวซุปกระป๋องเอาซอยชีวิตไว้อยู่สมุทรปราการ แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์ครับผมจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็ผมก็เลย ได้พิสูจน์ครับ ผมก็เลยได้พิสูจน์เอามันขึ้นหลุมครับ หลุมเพื่อจะขุดฝังครับเตรียม ตอนแรกผมว่าผมสิบ่ถ่ายคลิปหรอกครับผม บัดนี้ผมก็ก่อนสิฝังผมก็เลยจับเบิ่งอีกครับผม คือหมาตัวนี้นี่ได้ตายตอนประมาณ หกโมงกว่าๆครับผมหกโมงเย็น สิบแปดนาฬิกาครับผม เอ่อ แต่ ท้องท้องสีเศร้าพุบยุบสีเศร้าพองนั่นตอนประมาณทุ่มหนึ่งครับผม มาตัวนี้ ตอนนี้ผมก็ทายอยู่ประมาณเกือบ ขามคืนมาคืนหนึ่ง ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบ สี่โมงเช้านะครับผมสี่ประมาณสี่โมงเช้าตอนณตอนนี้ครับผม แล้วก็ผมสิพามาไปเบิ่งครับว่า ฟังธรรมะแล้วเป็นยังไงครับ ผมเปิดธรรมะให้ฟังครับบังเอิญแบตผมมันมันเปิดฟังบ่ได้ครับผม บังบังเอิญแบตผมมันเปิด แบตหน่อยตอนผมเปิดธรรมะนะ เปิดได้อยู่ประมาณจัก สองชั่วโมงแบตหมดครับผม ผมก็เลยได้มาพิสูจน์ครับ นี่ครับ อ่อนครับเห็นไหมครับอ่อนครับ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ คืออ่อนครับ อ่อนขาอ่อนครับ นี่ขาอ่อนเลยครับ เห็นไหมครับขาอ่อนเลย แล้วก็ นี่ครับ เห็นข้อปะครับนี่ ข้ออ่อนครับ อ่อนคือพ่อนตายนะครับ นี่ครับ อ่อนเลยครับนี่อ่อนเลยนี่ครับเห็นปะ อ่อนเลย ซึ่งไอ้ หมาที่ผมลงคลิปมานั่น ตายทั้งหมดเลยครับผมผมฝังครับ แต่ผมบ่ได้ถ่ายคลิปสู้ตัวครับผม ผมบ่ได้ถ่ายคลิปสู้ตัวให้พี่น้องเบิ่งแต่ผมฝังหมามานี่ อยู่ สมุทรปราการคลองด่านครับผม ผมฝังหมามาประมาณเกือบยี่สิบตัวแล้วครับผมเป็นสัปเหร่อโดยปริยาย <laughs> ฝังหมาครับผมที่ผมดูแลในคลิปต่างๆที่ผมถ่ายลงครับ ตายหมดครับเหลือแต่แม่ครับผม เพราะว่าผมหาเหตุผลพอแล้วว่าเป็นหยังหมาคือตาย เพราะว่าพื้นที่ผมอยู่เขาเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งแล้วครับ บ่อนั่นเขาเจ้าสิเอาหนังงัวหนังควายน่ะมาถิ่มลง มันนี่หมาสวกจรจัดน่ะที่เป็นแม่มันน่ะนะ มันก็ไปคาบอาหารมาให้ลูกมันโดยสัญชาตญาณมันหักลูกมัน แต่ว่า หนังนั้นมันก็มาพองที่หลังเขาบ่ฮู้ว่าหนังนั้นเขาแช่น้ำยาอย่างมันแน่เขาบ่ฮู้จักเขามาลงบ่อให้ปลากิน เพื่อประหยัดต้นทุนในการเลี้ยงปลา บัดที่นี่นี่ตายทุกตัวเลยครับที่กินหนังงัวหนังควายครับเพราะว่ามันบ่ย่อยมันเหนียวครับผมเหนียวหลายตายทุกตัวเลยผมหาเหตุผลพอแล้วเป็นหยังหมาคือตาย นี่แหละครับ ตัวนี้เหลือตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้เหลือตัวสุดท้าย ตั้งชื่อว่ามึนๆเพราะมันดื้อหลายครับผม <laughs> หมาตัวนี้ดื้อคักดื้อแน่ผมเอามานำครับ กะว่าจะเลี้ยงแหละครับผม ตัวนี้เพราะว่าเหลือตัวเดียว แต่ก็มา ตายอยู่ วัดนเรศดอนเจดีย์ สุพรรณบุรีไปแหละครับผม ที่ผมมา ซื้อที่ซื้อทางไว้ท่านนี้ครับผมนี่ครับ อ่า แต่ว่าขาหลังแข็งครับผม ขาหลังแข็งงออะไรเลยครับเห็นปะ ขาหลังจะแข็ง งออะไรเลยครับแข็งเกเรนะขึ้นในพร้อมกันลงพร้อมกันเลยครับแข็งเห็นปะโยกไปโยกมาแข็งเลยครับขา แต่อันนี้บ่ไปพร้อมกันเห็นปะครับ ขาหน้าอ่อนเลย ขาหน้าอ่อน อ่อนทั้งสองข้อข้ออ่อนครับเห็นบ่ครับ ข้ออ่อน แต่หมาทุกตัวที่ผมฝังมาเกือบยี่สิบตัว ข้อแข็งทุกตัว ขานี่แข็งมัดแข็งมาทั้งตัวเลย ยกตอนยกขึ้นนี่ คือยกท่อนไม้ท่อนฟืนนี่แหละครับจะแข็งแบบนั้นเลยหมาทุกตัวจะเป็นจังซั่นที่ผมฝังมาครับผม แต่ซุมนั้นผม บ่ได้เปิดธรรมะให้ฟัง ไอ้ ใน YouTube ของหลวงพ่อคึกฤทธิ์วัดนาป่าพงอยู่คลองสี่ปทุมธานีนะครับผม เพิ่นก็เอามาลง YouTube ผมก็เลยเปิดเบิ่ง คนที่พิสูจน์คนคือกันนะครับฟังแล้วก็อ่อนบ่บวมอันนี้ก็บ่บวมเลยครับตายได้เกือบประมาณจักชั่วโมงอันนี้ประมาณสิบกว่าชั่วโมงครับผมบ่แข็งแต่หมาซุมนั้นนี่ตายได้ สี่ห้าชั่วโมงก็แข็งหมดแล้วครับที่ผมฝังมาครับผมเพราะผมไม่ได้เปิดธรรมะให้ฟังครับอันนี้ก็ขาหลังแข็งนี่อาจผมก็เลยประมาณการเอาประเมินการเอาว่าแบตผมหมดก่อนครับผมแบตของผมน่ะเปิดธรรมะให้ฟังหมดก่อนนี่แหละครับผมยังพิสูจน์ว่าเออธรรมะนี่ก็ซอยได้ครับผมซอยได้ระดับหนึ่งเพราะว่ามันผิดธรรมชาตินะครับผมธรรมชาติต้องแข็งตัวเมื่อจิตออกจากร่างแล้วว่าว่าคนหรือสัตว์ทุกอย่างจิตออกร่างแล้วต้องแข็งแม่นบ่ครับแต่ว่านี่บ่แข็งครับแข็งแต่ขาล่างขาล่างนี่แข็งอยู่ครับอาจจะเป็นเพราะแบตผมหมดก่อนครับผมเลยได้ซ้ำนี้นี่อ่อนนมเนี่ยแล้วคือว่าท่านตายเลยครับผมคือนอนอยู่นี่ครับนี่ครับคือนอนอยู่เลยนั่นครับผมข้อกับอ่อนอีหลีครับอ่อนอีหลีครับเห็นบ่ครับผมใส่เบิ่งได้เลยครับนี่ใส่เบิ่งเลยคือมาตัวนี้ตายเอาได้ครับแต่อ่อนเลยครับผมแล้วก็บ่มีทีท่าว่าสิสิแข็งอีกจักประมาณจักอีกสิบชั่วโมงก็บ่แข็งเพราะลักษณะมันบ่มีอาการว่าสิแข็งนะครับผมถ้ามันต้องมีนิดๆให้เราสังเกตออกว่าอีกสิบชั่วโมงอีกสองชั่วโมงจะแข็งสิมันบ่มีอาการแบบนั้นให้เราเห็นนะครับผมความรู้สึกมันสัมผัสแบบนั้นนะครับผมแต่ว่าก็ก็สิฝังก่อนนะครับผมสิสิฝังเขาก่อนนี่ครับผมหลุมผมขุดไว้อยู่ครับขุดขามห้องน้ำแดงเลยครับเห็นไหมห้องน้ำห้องน้ำแดงเลยครับผมที่ขึ้นมาสั่งห้องน้ำไว้ครับผมกะกะว่า <laughs> ใช้ประโยชน์จากนี้คือต้นแค่ครับต้นแค่ให้เป็นปุ๋ยไปในตัวเลยครับผมก็ได้ฝังหมาพร้อมครับผมฝังหมาพร้อมได้ประโยชน์หลายอย่างก็เลยมาเฮ็ดคลิปถ่ายให้สู่พี่น้องเบิ่งครับผมว่าเอาไปพิสูจน์เบิ่งนะครับว่าก่อนสิตายบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องฉีดยาอิหยังเลยทั้งสิ้นครับผมหรือไปเบิ่งคลิปหลวงพ่อคึกฤทธิ์ไปเด้อครับเพิ่นมีคลิปไปเบิ่งครับพิมพ์ไปเลยครับหลวงพ่อคึกฤทธิ์ครับผมวัดนาป่าพงเพิ่นก็พิสูจน์มาหลายศพแล้วครับเป็นพันๆศพแล้วครับได้ผลครับเพราะว่าก่อนจะสิ้นใจนี่ให้ฟังธรรมะบ่ว่าสัตว์หรือคนครับสิบ่บวมเลยครับสิบ่บวมเลยสัตว์ตัวอื่นนี่ตายไปประมาณจัก สามสี่ ชั่วโมงบวมหมดแล้วครับผมที่ผมสิบวมสิไข้ออกมาเลยครับแต่หมาตัวนี้นี่ มันอึกเอื้อกเอื้อกเอื้อก เอ้าเสียงคือแห้งแต่มันบ่แม่นสิไปแล้วบ่ว่าซั่นวันนี้ผมก็เลยคิดพ้อ เบิ่ง YouTube ของหลวงพ่อก็เลยไปมาเปิด ธรรมะให้ฟัง อานาปานสตินะครับผม ให้ฟังธรรมะของของไอ้ว่าก่อนจะสิ้นใจควรจะทำใจจังใดนะครับผมเฮ็ดจิตใจจังใดครับผม ให้ฟังเบิ่งผมเปิดให้ฟังเบิ่ง บัดที่นี่นี่แบตหมดก็เลยได้ส่ำนี้ครับ ส่วน ส่วนส่วนใต้โคนมันนี่ โคนเงาตัวนี้มาหาหัวเลยครับส่วนนี้นี่อ่อนหมดครับ แข็งตะขาสองอันนี่ครับแข็งไปน้ำกันเลยเห็นบ่ครับ นะ บ่มีขาตั้งกองครับนี่ไปน้ำกันเลยแข็งเกเรเลยครับนี่ครับ ส่วนขาหน้า อ่อนโยกเหยียกเลยครับบ่ไปน้ำกันว่ายกบ่ขึ้นได้ครับอ่อนหมดเลยคือพันตายนี่ครับ เห็นบ่ นี่แหละครับเอาไปพิสูจน์เบิ่งครับผม แล้วก็ฟังธรรมะแล้วก็สิ ไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ เพราะว่าจิตใจดีเด้ เมื่อจิตใจเฮาดีเฮาเบิกบานเฮาบ่ห่วงบ่ใยแล้ว ทางไปก็คือดีแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเฮาปล่อยตามยถากรรม ก็มีสิทธิ์ไปทางที่บ่ดีครับเพราะว่า จิตของมนุษย์เนี่ย มันไหลลงสู่ที่ต่ำอยู่แล้ว เฮาต้องมีหยังมาประคับประคองจิตใจโดยที่เฮาเปิดธรรมะให้เพิ่นฟัง เพิ่นจะไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ คลิปนี้จึงเอามาฝากพี่ฝากน้อง ให้เบิ่งครับเพราะว่าผมพิสูจน์แล้ว สำหรับสัตว์พิสูจน์ครั้งแรกของผมนะครับ พิสูจน์ครั้งแรกของผมว่าเออ ได้ผลครับผมได้ผล แบบนี้ เฮาก็ดีใจว่าเออสัตว์ที่เฮาดูแลนี่ไปสู่ภพภูมิที่ดี อาจจะได้มาเกิดเป็นคนก็ได้ครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องครับผม ถ้าหากว่ามีประโยชน์ก็เอาไว้ครับผม หรือแชร์หรือส่งต่อให้เพื่อนๆ พี่ๆญาติๆน้องได้รับรู้รับฟังหรือ ไปเปิดเบิ่งรายละเอียดของพอลคิดคึกฤทธิ์ ใน YouTube ได้ด้วยครับผม คลิปนี้ก็ขอสวัสดี และให้พี่น้องทุกคน พบพ้อแต่สิ่งดีๆครับผม สวัสดีครับ
มันบ่ทุรนทุรายเลย
อืม
มันตายแบบสงบนิ่งเลยแบบไปแบบ
อืม
บ่ทุรนทุรายเลยอ่ะมันบ่แม่นวิสัยหมาที่เฮาเผามาเฮาเฮาถมมาเป็น
นี่เจ้าเบิ่งนั่นเห็นบ่นี่
เป็นสิบๆตัว
อ่อนเลยเห็นบ่นี่อ่อนเลยเห็นบ่
เอออ่อนไปหมด
อ่อนเลยคือบ่เป็นหยังเห็นบ่
คือคนบ่เป็นหยังคือหมาบ่เป็นหยังนี่แหม
อืมนี่อ่อนบ่เป็นหยังเลย
แล้วก็บ่เน่าบ่อิหยังบ่มี
อืมบ่อืดบ่ไข่
น้ำบ่มีแตกเหี่ยวเหี่ยบ่ไข่บ่กบ
บ่ บ่อืดบ่ไข่ปกติหมาที่ข่อยฟังมาไข่หมดเด้นี่
อืมเห็นบ่
เห็นบ่นี่
หมูก็อ่อนเด้แล้วเนี่ย
เห็นบ่อ่อนเละๆเลยนั่น ส่ายไปส่ายมาได้สบาย
อืม
อ่อนเห็นบ่นี่พุ่นน่ะ
บักตีเห็นบ่บักตียังแข็งเกเรเลย
อืม แข็งสุดตัวที่ข่อยฝังมาของแข็งสุดตัว
มันฟังธรรมะมันหลับมันหลับถึงธรรมะก็ก็ฟังฟังซุมื้อยามมื้อแลง หมาเขาก็มีมีอินทรีย์ของเขาเด้อ เป็นโพธิสัตว์เด้หลวงพ่อคือฤทธิ์ว่า บ่อันนี้บ่แข็งจักบ่แข็งเลยอ่ะ
ครับ ผมว่าสิฝังเลยก็เลยยกขึ้นมาไว้ที่เถียงนาน้อยแหละครับผม เถียงนาน้อยเจสุเราอยากเห็นว่าเออไม่ค่อยเบิ่งนำแน่ เพราะว่าบ่เคยเห็นกับตาจักเที่ยเบิ่งแต่ใน YouTube ของของหลวงพ่อคือ พอไปตัดต่อได้
หนีวัวไป เดี๋ยวดำมา
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงลูก
ไม่เป็นไรอีกมันก็ อันนี้ได้ เดี๋ยวนี้กินได้
อืมแต่สะออนแต่ลูกเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
ลูกของเพิ่น
<laughs>